สวัสดีค่ะน้องลิลลี่นะคะทุกคนค่ะเลนนี่นะคะก็เป็นคลิปที่สองของช่องของหนูเองนะคะก็วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของหนูนะคะซึ่งช่วงเช้าที่ทุกคนได้เห็นการตักบาตรไปเนี่ยก็คือแม่นะคะพาไปตักบาตรวันเกิดนะคะก็เพื่อให้เป็นแม่บอกว่าเป็นสิริมงคลในวันเกิดอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหนูยังไม่ได้อาบน้ำแต่ว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไป ป่วนคนอื่นๆที่เขายังไม่ตื่นกันก่อนนะคะขออนุญาตเป็นเด็กไม่น่ารักสักนิดนึงนะกัน หนึ่งสองสี่ เออเออเออเปิดตู้ที่เปิดตู้ สวัสดีค่ะพี่ดีแม่วัวตื่นหรือยังคะ แม่วัว ดูนะคะนุอันนี้พี่ฝนพี่พี่ดี แม่แยกกินข้าวพี่แป้งกันเอาเบาหมอกเลย บ้าน กลุ่มได้กลุ่มได้ ตื่นมาก็สวยเลยงงมาก
สวยเลยค่ะ ตื่นนานแล้ว
วิกันกลุ่มทำไมเอ่ย อยู่กลัวโหลเนื้อนะเนี่ยอยู่กลัวโหลเนื้อ พี่ทน ทำอะไรอยู่อ่ะ แม่บอกลุกขึ้นลุกขึ้นไปเดินริมทะเลได้แล้ว มานี่ยกนี่อย่าไปไหนนี่ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านพักพูลวิลล่าที่ชะอำนะคะ ก็เมื่อคืนนะคะที่หนูไปพักเนี่ยมันก็เป็นบ้านพักของพูลวิลล่าเหมือนกันแต่ว่าก็คือแม่เนี่ยมามารอก่อนเพราะแบบเผื่อว่าถ้าสมมติวันนี้เราเดินทางตอนเช้าเนี่ยเรามาถึงที่เนี่ยจะเย็นแล้วเราจะรู้สึกเหนื่อย แต่นี่ก็คือเมื่อคืนเราได้พักผ่อนเต็มที่แล้วแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะสนุกกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วและนี่ก็คือบรรยากาศในห้องโถงใหญ่นะคะ รอบๆก็เมื่อกี้ก็ให้ทุกคนได้ดูกันไปแล้วนะคะ ส่วนธีมงานของวันนี้นะคะก็คือชุดนักเรียนนะคะ ก็หนูบังคับให้ทุกคนใส่หมดเลยแม้แต่ตากล้องก็ใส่นะทุกคน เดี๋ยวเราต้องรอดูบรรยากาศคืนนี้กัน จะถามแม่ว่าบรรยากาศที่มาจัดงานวันเกิดวันนี้เป็นยังไงบ้างแม่ชอบไหม
ชอบเพราะว่ามันเป็นห้องไรห้องอะไรถึงแบบครอบครัวอยู่กันในนอนร่วมน้องก็ได้นอนกับแม่เพื่อน้องนี่นอนกับ
อยู่รวมกัน นอนแดนเซอร์นอนเอาไปลุ้นน้องอยากนอนเอาไปลุ้น
แดนเซอร์นอนกับแม่ตา
แม่แก่แล้ว
โอเค ชอบชอบเพราะว่าห้องมันช่วยนะบรรยากาศก็ดีอยู่กันแบบครอบครัว
ใช่ ใช่
อยู่กันแบบมีแดนเซอร์มีน้องอยู่ติดกันปีเจนก็ห้องติดกันแม่ชอบ
อ่ะ
ชอบมาก
เดี๋ยวจะมาถามว่าแบบบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างทุกคนชอบไหม
ชอบมากมากเลย
ชอบมากเพราะว่าเป็นปีที่สามแล้วที่ว่าน้องลินพามาที่พันนี้นะแต่ก็
ใช่ เออ
ใช่แต่ก็มันไม่เหมือนกันสักที่เลย
เต้าแบง
ไม่ชอบเพราะว่ายังไม่ได้กินกุ้งเลย
นักหมา ไม่จบเพราะว่าไม่ได้กินกุ้งที่นี่อย่าพาไปร้านซีฟู้ดนะคะร้านซีฟู้ดใครเห็นเช้านี้นะคะปิดร้านตั้งไว้ก่อนเลยนะคะตัวกินกุ้งนะคะเนี่ยตัวกินกุ้ง
ไอตัวนายโยน
เอ้าเอ้า เอ้าพี่กันชอบเพราะ
เพราะว่าได้กินส้มตำ
เออ
เล่งมันอยู่ขายไม่ได้กินส้มตำมันนะพี่ฝนชอบเพราะว่า
เพราะว่าได้เที่ยวเองแบบ ไม่ต้องออกตังค์เลย
เออ ไอ้เต้าขี้งกคนเนี้ยพี่แป้งชอบเพราะว่า
เพราะว่าผู้เยอะผู้เยอะผู้เยอะ
เออเขารักเดียวใจเดียวนะคะผู้ชายอย่าไปยุ่งกับเขานะคะคนนี้เนี่ยรักเดียวมาก ไม่ไม่ไม่เคยยุ่งกับคนอื่นเลยหนูเป็นพยานได้
หลังจากอันนี้ออกไปก็ร็อกกันแน่
จะถามพี่แบงค์ว่าวันนี้อ่ะบรรยากาศของวันนี้พี่แบงค์ชอบไหม
วันนี้บรรยากาศชอบมากแล้วก็สวยมากชอบบรรยากาศทุกโป่งแล้วก็
เพราะว่า
จุดที่ว่าประดับทุกอย่างเลยนะครับสวยกว่า
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วอีกเออสวยกว่าปีที่แล้วอีกแล้วก็ยังมีคืนนี้คืนนี้ยังมีรอลุ้นอีกหลายอย่างด้วย
อย่าเมานะ
ไม่เมา เดี๋ยวมีมีลุ้นเลยตั้งใจ
ตั้งใจเอาลูกม่วงมาให้หน่อยกิน
ให้อบลูกมัวไม้แล้วก็เชียร์ตู้เย็นแล้ว <laughs> ไม่ตั้งใจตั้งใจเซอร์ไพรส์น้องลินด้วยนะครับคิดไว้แล้วคืนนี้คืนนี้ตั้งใจเซอร์ไพรส์แล้วก็วันนี้ก็ขอให้น้องลินมีความสุขมากๆอย่าดื้อ
ครับ
นะครับเป็นเด็กดี น้องลิงน้องลิงน้องลิง น่ารักมากครับทีนี้
เดี๋ยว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 เราจะมาให้ดูช่วงที่เรากินลูกม่วงพี่เม้งด้วยให้ดูสองวิ จะถามว่าวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง สวยไหม
ก็สนุกสนานค่ะสไตล์แบบว่าวัยรุ่นพูลวิลล่าน้องลิลลี่เขาชอบนะคะไม่รู้ทำไมวันเกิดสามปีอยู่ชะอำสามปี เปลี่ยนตีมั้งนะปีหน้า
แล้วปีแรกเนี่ยมันนู่ตรงที่ว่า เราวันอยู่โกโกลันตา แล้วเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเหมาเรือเพื่อที่จะเดินทางมาชะอำไม่รู้อ่ะมันชอบพี่เจนไม่ชอบเหรอ
ชอบชอบชอบ
ชอบไหม
ชอบ
ชอบไหม
เดี๋ยวปีหน้ามีหลานมาด้วยเปลี่ยนที่หน่อยนะเอ็นดูหลาน
มันอีไปแล้วน้ำเด็กเล่นน้ำเรือ
ก็สไตล์วัยรุ่นนะคะทุกคนก็สนุกสนานดีแล้วก็เย็นนี้ทีมนักเรียนเดี๋ยวรอดูชุดนักเรียนของพี่เจนกับพี่ยิว
เอ้ยเป็นของ
กิมมี่หนูโต
กิมิโนโตมาก <laughs> เดี๋ยวรอดูตอนแต่งตัวเสร็จ
Happy birthday Happy birthday กันมาตังดี Happy birthday to you
เพลงนี้ทุกปีเลยกับวะ
Happy birthday to you Happy Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. อ่ะให้คุณแม่อวยพรนิดนึงค่ะ
เป่าวันนี้ก่อนได้ไหมเทียนจะดับแล้ว
Happy birthday to you.
เป่าตะเป่าคนเป่าคนเย้เปิดไฟค่ะ
ตอนแรกจะอวยพรก่อนไม่ทันนะคะ เพราะว่าจะทะลุลงไปแล้วนะจ๊ะอ่ะอวยพ่ร
ใช ก็ให้น้องมีความสุขมากๆนะสิบเจ็ดปีแล้วแล้วก็ทำอะไรก็คิดเยอะๆแม่ก็ให้กำลังใจน้องตลอดนะ รักน้องนะ อืม
ก็กินได้
ครับ อันนี้ก็โรงแรมใช่ไหม
อันนี้ของทางบ้านพัก
บ้านพักแล้วก็น้องของ เอฟ ซี
นี่ของ เอฟ ซี ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค อันนี้ทีมชุดนักเรียนนะคะทุกคนก็ถ้าหันไปรอบๆเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าทุกคนต่างใส่ชุดนักเรียนนะคะแล้วแล้วแต่วัยนะคะก็จะมีตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาลัยกันเลยแล้วก็จะมีนักเรียนนอกด้วยนะคะก็จะเป็นฝั่งแดนเซอร์ของเราโอ้ย อันนี้อนุบาล โอเคเดี๋ยวเราจะไปเก็บของขวัญกันนะคะ อันนี้เป็นของคุณแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปของใครมา
มาเร็วกล้องใครอยู่ตรงนี้มาตรงเร็ว น้องตี
ขอให้พี่ลี่สูงสูงสูงขึ้น
เอ้า
แล้วก็ขอให้พี่ลี่จะทำอะไรก็ขอให้มันได้
เออ
นี่จะทำอะไรก่อนมันได้
มีอีกไหม
ไม่มีแล้ว
โอเค
นี่ไหม
ครับครับ
เออหอมแก้มมิลลี่หน่อย
อืม
เออ
เออ เป็นความอบอุ่นหรือเปล่า
แกตีที่ได้ความในใจเราไหม
<laughs>
ที่ในความในใจ อยู่หลาย
คนนี้ให้ให้เป็นพิเศษพูดความในใจกับน้อง อวยพรด้วยพี่ดี
จ้าจ้าจ้า
แรงปังแล้วหน่อยเกะ
นะคะก็ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้น้องลินนะคะมีความสุขมากๆแล้วก็อย่าดื้อกับเมย์อย่าดื้อกับพี่เบนเป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอให้น้องน่ารักแบบนี้นะคะตลอดไปนะเออแล้วก็แบบไม่มีอะไรมาก็คือแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เคยมีก็คือบางบางสิ่งบางอย่างที่ ที่ เออ ถามนี่ ก็เดี๋ยวบูงแน่
ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ อยู่ข้างๆแล้วก็มาในงานวันเกิดของน้องปีนี้นะคะก็จริงๆแบบอยากให้มาครบทุกคนที่เคยมาเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ด้วยติดธุระอะไรหลายๆอย่างแต่วันนี้ก็รู้สึกได้ว่าทุกคนมาด้วยความเต็มใจแล้วก็เต็มใจที่จะใส่ชุดนักเรียนเพื่อน้องด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไม่จบเลย
อ่ะ
ยังยังมีกล้องปีแล้วก็กล้องเลนเซอร์ มันไม่มีตรงนี้มันมีตรงนี้บอกว่าน้องมีทุกอย่างแล้ว ให้ให้ได้ไม่ได้บอกว่าน้องมีครบมีมากกว่าพี่แล้ว แต่ว่ามีแต่พี่กับทีม เออ แดนเซอร์คิดขึ้นมานะคิดขึ้นมาเองแต่ก็ น้องเคยเห็นผีเต้นไหมผีไม่เคยเต้นแต่แดนเซอร์บอกว่าให้ผีเต้นกับแดนเซอร์แต่เดี๋ยวเต้นเพลงอะไรก็ไม่รู้
ไม่จะไปแล้วบอกแล้ว
นี่แหละ เต้นมาเลย ตามไปเลย
พี่ตอง
ตามนี้
ปิดไฟแล้ว
ตามไปนี่
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟอยู่กับพี่เจนนะคะไปดูได้ในช่องยูเจ
เพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอยตัว หน้าตาขาวขาวมาโรงเรียนก็มาตั้งแต่เช้า ทำผมเยาแต่เรียนหูตาเพื่อนฉันคงเขาไม่รัก เอาแค่หลอกมาให้เสมอพูดจริงจังทุกครั้งที่เจอ ฟังเสียงเธอช่างน่ารักจริง
อยากให้เธอจะแล แก่ก็เธอจะแดก แต่เมื่อดีจะหลอก
แต่ก็น้องลินมีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณคร
ครับผัมก็เป็นเด็กดีแล้วก็อย่าดื้อนะ
บ ครับ
เป็นเด็กดีน่ารักแบบนี้ก็พีๆไปนานๆนะครับ
ครับขอบคุณค่ะ
พี่ขอให้ลี่ประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆทางที่น้องอยากจะเป็นนะครับ แล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆเข้ามาในชีวิตร่ำรวยสวยๆขึ้นเยอะๆ แค่นี้ครับ
ค่ะสำหรับเจนนี่นะคะ ก็เหมือนเดิมทุกปีค่ะ รักน้องเสมอให้ลิลลี่มีความสุข ให้ประสบความสำเร็จเรื่อยๆให้มีมากกว่าเจนนี่เป็นร้อยเท่าพันเท่าไปเลย
บ๊ายบาย
ครับวันนี้นะครับวันเกิดน้องลิลลี่ครับก็ให้น้องลิลลี่มีความสุขมากๆไม่เจ็บไม่ไข้
อ๋อครับ ทุกกี้ทุกครั้งเลยนะ
ทุกกี้ทุกครั้งถึงกับเดี๋ยวมู่มู่มู่ถึงกับ
เดี๋ยวมู่มานี่
มู่ไม้ ถึงกับทุกคนแข็งแรงไปเรื่อยๆอยู่ว่าทุกคนได้รักน้องลี่ไปนานๆ
เป็นที่รักของทุกคน
เป็นรักของทุกคนให้ทุกคนรักไปนาน
ๆถึงมู่มานี่ไม้ดิ
มู่ขึ้นกล้วยเรา
ถึงรอยจับหรือ
เรายิบมู่ก่อนครับขอบคุณครับผม
รอเต่านี้เลยนะ
เต่านี้ครับเต่านี้ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในงานวันเกิดพี่ลิลลี่นะคะ วันนี้แล้วก็เราจะพาทุกคนไป รับชมการสัมภาษณ์ของผู้ใหญ่กัน
ก่อนที่จะไปนะครับผมก็ขออวยพรก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ขอให้น้องลิลลี่นะครับผมเป็นเด็กดีของทุกคนในค่ายแล้วก็แม่เกดนะครับผม
ก็วันนี้วันเกิดพี่ลี่นะคะ ขอให้พี่ลี่มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีแล้วก็อยู่กับครอบครัวไปนานๆ เป็นคนที่น่ารักของทุกคนนะคะ แล้วก็ พี่ โอ้โห
จบยัง
จบแล้วครับ
พูดดีมากนะครับ ไปถามเลยกันนะฮะไม่รู้เขาพูดว่าตอนนี้
แดนเซอร์ตอนนี้ก็คือจัดหนักมากทุกคนมาดูดิ โอ้โห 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 ไม่ได้กินวะท่านหลักฐานอยู่ในมือไม่ได้กิน โอ้โห มามาดูกันครับ มีอะไรจะพูดให้กับน้องลิลลี่ไหมคะ
ขอบคุณน้องลินมากเลยนะคะ แต่ไม่รู้น้องลินได้กินยังแต่พี่ได้กินแค่ได้เหลือแต่หัวปลาอย่างนี้แล้วค่ะ ขอให้น้องลินมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นเด็กน่ารัก แล้วก็มีรอยยิ้มแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ พี่เปลี่ยนแดนเซอร์โอ้ยไม่ได้ค่ะ
ล้างมือก่อนไหมคะ
อ๋อล้างมือ ไม่ค่ะ
คนต่อไปค่ะ คุณพี่แป้งมีอะไรจะพูดให้กับพี่ลี่ไหมคะ
อยากบอกน้องลิลลี่ว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ยังไม่อิ่มเลย
หยุดก่อนไหมคะปลา พูดได้เจ็ดก่อนไหมคะ
ขอบคุณน้องลินสำหรับอาหารมื้อนี้ด้วยนะคะ
มีมีอยู่คนนึงนะคะ คนที่อายุเยอะที่สุดในค่ายเพลงเรานะคะ ก็ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
อ๋ออาหารวันนี้สนุกมากค่ะ
ค่ะ
และแม่เต้าก็กำลังหม่ำข้าวอยู่ ไปตรงอื่นก็ตัก
อวยพรสักสัก
อวยพรให้ลูกให้หลานลิลลี่คงมีความสุข
ค่ะ
แล้วหาเงินทองให้ได้เยอะๆ
ค่ะ
เพื่อจะได้พาแม่เต้าไปเที่ยวห้าง
ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่าอ่าอวยพรหน่อยค่ะ
อ่าพี่ก็ขอให้น้องลี่นะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นความสุขให้ทุกคนแบบตลอดไปเลย เพราะว่าน้องลี่เป็นคนที่ เป็นคนที่สนุกตลอดเวลา ขอให้น้องก็มีความสุขมากๆค่ะ รักมาก ๆด้วยค่ะ